สวัสดีครับ FC ทุกคนครับ สวัสดี FC ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ มาหนาวไปด้วยกันครับเนี่ย ตื่นแต่เช้า มืดเลยเนี่ย เมื่อกี้ก็ พยายามกลับก็ได้มา4ตัวครับ นี่ ตัวใหญ่ ก่อไฟรอแล้วเนี่ย หนาว ตื่นแต่เช้า มากู้ตะข่ายครับ ข่ายที่ดักไว้เมื่อวานก็หมานอยู่ครับ ดักไว้ช่วงเที่ยงก็ได้มา ช่วงเที่ยงได้2ตัว ช่วงหัวค่ำก็ได้มา2ตัว ก็ถือว่าหมานครับ คลิปที่แล้ว นี่ก็มากู้ตอนเช้าครับ มาหนาวกันไปด้วยกันครับ โอ้จะหมานไหม ติดตามครับเดี๋ยว จะขออนุญาตกู้ตะข่ายก่อนครับ เดี๋ยวไปสรุปผลกันที่บ้านเลยว่าจะได้ไหม ถ้ากู้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกครับ สวัสดีครับ หนาวหนาวครับ กู้เสร็จแล้วครับเนี่ย กู้เสร็จแล้วผืนเนี้ย ได้ปลาตะเพียนครับนี่ลูกปลานิล ติดขาย6เซนครับเนี่ยติดขาย6เซน อันนี้ปลาขาว กำเลาะเนี่ย ปลาขาว ปลาพิรามนี่ปลาพิรามนี่ยาวๆเนี่ย นี่ปลานิลนี่ปลาตะเพียน นี่ปลาตะเพียน นับกี่ตัวนี่นับตัวได้เนาะ นี่ 1 2 3 4 5 6 7ตัวทางนี้7ตัวครับ ขาย3ผืนเนี่ยผืนสั้นๆเอง6เซนกับ8เซนนะ8เซนไม่ติดเลย เราดู8เซนนู่นครับ จะได้กี่ตัว ได้ข่าวว่าได้ปลาตอง2ตัวใช่ไหม <laughs> นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พักกล้องครับ ปลดปลาออกนะ โอ้เย็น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 เนาะ FC ทุกคน เราลงน้ำไงเนาะ ลงน้ำไปกู้ เราไม่ได้ใช้เรือ หนาวเย็น ถ้าไม่ทนจริงๆไม่ต้องลงน้ำครับ กลัวเป็นตะคริว นี่เป็นความเคยชินแล้วครับลงน้ำ แต่ปลาตองบ่ ปลาเน้นตัวนึงบ่ ถือว่าเด็ดอยู่เนาะ ถือว่าหมานอยู่ รุดแล้วบ่ <laughs> ไหน ปลาตองได้ปลาตองครับ
ยังไม่ไปใช่ออนมึงเนี่ย กำลังจะไป
ได้ปลานิลตัวนึงเนาะ ตัวเล็กไซส์เล็กนี่นอกนั้นปลาตองปลาตองติดเมื่อวานตอนเย็นแล้วมั้ง
สเลด
นี่ ปลาตอง3ตัว ปลานิลตัวหนึ่งครับถือว่ามันอยู่ครับ นี่ขนาด8ตัว เด็ดเด็ดเด็ดสวัสดีครับ นี่บอกคือมือนั้น ถ้าพี่น้อง FC ชอบคลิปนี้ก็ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับนี่ ประมาณอยู่ ปลาตอง
ขี่รถเอบุ๊
ตองปลาตองบูดไว้ไหน
เดี๋ยวขับไปนู่นนะ
บูดยนต์ นู่นนะ ปลาหนึ่ง บ่อนู้นติดดีนู่นฝั่งนู้น บ่อใหญ่ แต่มาติดนี่ น้ำมันเย็นไม่ค่อยจะติดละมั้ง วันนี้ไม่เหมือนวันนั้นเนาะ FC ทุกคน
โอ้โหไปเลยสั้น
ทั้ง8ตัวกับ4ตัวเป็น12ตัว หมานครับ
กลิ้ง
อันนี้ก็หนูครับเนี่ย หนู ติดตามคลิปดักหนูด้วยครับเนี่ย หาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ ทั้งบ่วงทั้งกับ สวัสดีครับนี่บ่อเล็กที่เราเคยดักกุ้งครับ ติดตามคลิปดักกุ้งด้วยนะครับ สวัสดีครับ